สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในการคุยกันวันละตัวนะครับผม กับผม เอ เค เอ เมามาโม สเตตัสกินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ขณะนี้เราอยู่กับหุ้น OR นะครับผม นะ ก็ ต้องบอกว่านะครับผมอาทิตย์นี้ก็เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมที่ OR เนี่ยเจอแรงขายนะครับผม อ่าแต่ยังไงซะพื้นที่ให้เช่าในปั๊มของเขาก็ยังคงมีเสน่ห์อยู่นะครับผมไม่ว่าร้านขายยานะครับผมที่เพิ่งเข้าไปซื้อหุ้นอ่า จำชื่อไม่ได้นะครับผม แต่ว่าเข้าไปซื้อตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับผม กาแฟ Amazon เนาะ ของฝากนะครับผม แล้วก็ทั้ง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมที่ยังคงเป็นตัวดึงดูดนะครับแล้วก็ ยังคงมีเสน่ห์อยู่แล้วก็ยังจะมีจุดชาร์จ อี วี นะครับผมที่จะดึงลูกค้าเนี่ย เข้าไปในปั๊มนะครับผม ในอนาคต OR ก็ยังคงมีเสน่ห์อยู่ในสำหรับ ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผม อา อาทิตย์นี้ก็เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมที่เขาเจอแรงขายเนาะสำหรับ OR นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ อืม เดี๋ยวซูมเข้าไป อ่า คือ เรามองถึง ยี่สิบสี่บาทสิบตังค์เลยนะ หลังจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมสำหรับ OR อืม แต่ก็ต้องบอกว่า เขาไปไม่ถึงจริงนะครับผม เปิด เปิด อ่า วันทำการวันแรกก็เจอขายใส่เลยนะครับผมก็ จันทร์อังคาร เอ้ย อังคารพุธพฤหัสนะครับผมมีวันศุกร์นะครับผมเพิ่งซื้อกลับเนี่ย อืม เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเกือบตัดเส้นสัญญาณแล้วนะครับผม แคบเลยนะครับผม แต่ก็เขายังคงมีพื้นที่นะครับผมให้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยวิ่งขึ้นมาหาเส้นศูนย์เนาะและ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็กลับหัวแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปดห้า นะครับ อ่า กำลัง กำลัง กำลังดีแล้วใกล้ที่จะดีแล้วนะครับผม แล้วลองตีฟิโบดู นะครับ ว่าเขาย่อลงมาถึง ขนาดไหนกันเชียว สำหรับ OR นะครับ ก็ ย่อมาไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของเส้นฟีโบเนาะ ก็มีการซื้อกลับนะครับผม เพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมสำหรับ OR แนวต้าน แนวต้านเอ่อ แรกนะครับผม ยี่สิบสามบาทแปดสิบตังค์นะครับผมก็ยังคงเป็นเป้าหมายนะครับผม ให้เขาขึ้นไปยืนแล้วยืนให้มันได้นะครับผมหลังจากที่ขึ้นไป ทำไฮถึง ยี่สิบสี่ บาทนะครับแท่งนี้ อืม อ่า ยี่สิบสี่ บาทนะครับผมอาทิตย์หน้านะครับผมก็ มองว่าเขาจะขึ้นไปกระแทก ยี่สิบสามบาทแปดสิบ นี้ได้แน่นอนนะครับผมสำหรับ สำหรับ OR นะครับผมแล้วแนวต้านต่อไปก็ ยี่สิบสี่บาทสิบตังค์นะครับผม แนวต้านต่อไป ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับผมแล้วก็ ยี่สิบบาท เอ้ย ยี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์นะครับแนวต้านของเราที่ทิ้งไว้เนาะ อืม นะครับ ย่อลงมาก็เก็บอย่างเดียวเลยนะครับผม อืม แต่ถ้าเกิดนะครับผมในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ยี่สิบสองบาทหกสิบ ถ้าเกิดเขาย่อลงมาถึง ยี่สิบสองบาทหกสิบ นะครับผมก็อย่าเพิ่งเข้าก็ได้นะครับ รอมาแถวๆ ยี่สิบสองบาท นะครับสำหรับ OR เนาะลงมาให้เห็นแน่ๆนะครับ ยี่สิบสองบาทนะครับผม ถ้าเขาย่อลงมาถึง ยี่สิบสองบาทหกสิบ นะ อืมสำหรับ OR นะครับผมผมก็ให้เราก็ให้แนวรับไว้แล้ว ยี่สิบสองบาทนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับ อืม มีอยู่สองทางนะครับผมก็คือ ลงมาเด้งเด้งแล้วเพื่อลงต่อนะครับ สำหรับ OR กับ ย่อขึ้นไปลงมาพักแล้วไปต่อนะครับ อ่า แต่ผมฟันธงว่าจะไปในกรณีนี้มากกว่านะครับผมเด้งขึ้นไปย่อแล้วไปต่อนะครับผม นะ อาทิตย์หน้านะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บาทสิบตังค์และเซนติเมนต์ดีๆไม่มีอะไรมารบกวนตลาดนะครับผมเห็นแน่ๆนะครับ ยี่สิบสี่บาทสิบตังค์สำหรับ OR นะครับผม อืม นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่โบรกเกอร์ดูสิ อืม ทิสโก้ นะครับผม กลายเป็นว่า อ่า แนะนำให้โฮสนะครับผม ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทสิบตังค์ อืม ก็ไปอีก เกือบเกือบ ไปอีกประมาณบาท บาทกว่าๆนะครับผม อืม แต่ เค เอส เนี่ยเขาให้ outperform market ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบตังค์นะครับผม ยี่สิบห้าบาทสิบตังค์อยู่ไหน แต่เราให้ราคา แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทห้าสิบนะครับผม ยี่สิบห้าบาทสิบตังค์ก็แถวๆนี้นะครับผม แต่เราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ เอ่อ แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์เนาะ อืม ก็ แล้วก็แบ่งได้นะครับผม แบ่งออกได้เนาะ ถ้าเขาย่อลงมาก็รอเก็บใหม่ สำหรับ OR นะครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ อืม ก็ใกล้เคียงกันกับแนวต้านนี้นะครับ คือมันค่อนข้างที่จะมีนัยยะเนาะ เนี่ย บริเวณ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์เนี่ย แต่โบกเนี่ยเขาให้ ยี่สิบห้าบาทสิบตังค์นะครับผม ทิสโก้เนาะ อืม ปันผลอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผม สำหรับ OR เนาะ อืม แต่เขาก็ยังคง อ่า ถ้าพูดถึง อ่า Oil and Retail แล้วก็เขาก็ยังคงเป็น เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผม สำหรับปตท.เนาะ อืม โอเค สรุปครับ สรุป สรุป สำหรับ OR นะครับ ก็ แนวรับนะครับผม ยังคงเป็น ยี่สิบสองบาทหกสิบตังค์นะครับผม แล้วก็ ยี่สิบสองบาทนะครับ อ่า แนวต้านนะครับผม ยี่สิบสามบาทแปดสิบตังค์เนาะ แล้วก็ ยี่สิบสี่บาทสิบตังค์นะครับผม เถิบขึ้นมาก็ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์ ยี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับผม สำหรับ OR นะครับผม ถ้าอยู่ในกรอบ ยี่สิบสองบาทหกสิบตังค์ แล้วก็ ยี่สิบสามบาทแปดสิบตังค์ คนยังไม่มีของก็สะสมได้นะครับผม อยู่ในกรอบนี้ เนาะ อืม สวยแล้วนะครับผม โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ขอความกรุณาและกราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับ